ถ้าเรามาคิดดูดีๆนะเพื่อนๆในชีวิตเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นตัวถ่วง ถ่วงชีวิตเราอยู่หรือเปล่ามันมีอะไรที่มันเป็น ภาระที่ทำให้เราเนี่ยจะทำอะไรสักทีเนี่ยเราก็ต้องไม่มั่นใจเราก็ต้องไปเอ๊ะทำสิ่งนั้นดีเช่นอะไร ดูดวงดูฤกษ์ดูยามดูหมอดูโหรทำนายจะทำอะไรก็ไม่มั่นใจต้องดูหมอ จะทำอะไรก็ต้องดูฤกษ์ไปตัดผมวันพุธก็ไม่ได้ ออกจากบ้านตอนตอนเที่ยงไม่ได้เพราะเงาหัวไม่มีทำไมเราถึงเชื่อสิ่งเหล่านี้ ทำไมแล้วใครเป็นคนคิดสิ่งเหล่านี้มาเราก็ไม่รู้ต้นตอสาเหตุเพราะมันเป็นสิ่งที่เราถูกบอกถูกปลูกฝังกันต่อๆมา ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วจะถูกปลูกฝังต่อไปกระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลานเราแล้วถามว่าวันๆเนี่ยถ้าเรามัวแต่ไปคำนึงถึงเรื่องพวกเนี้ยเราจะเหลือเวลาชีวิตในการที่จะไปสร้างความสุขความเจริญ สร้างความรุ่งเรืองมั่งคั่งให้เราได้ยังไง เพราะว่าอะไรเพราะเวลาในแต่ละวันเนี่ยเราต้องมาคอยกังวลไอ้เรื่องพวกเนี้ยจะไปไหนจะเจอศาลพระภูมิเจอเจ้าที่ก็ต้องไหว้ถ้าไม่ไหว้ก็กลัว ใช่ไหมขับรถไป เจอต้นไม้ที่มันมีศาลเอาคนเอาศาลมาทิ้งเก่าๆไว้เยอะๆก็ต้องกดแตร อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองคิดดูมันเป็นตัวถ่วงมันเป็นตัวที่ฉุดรั้งไม่ให้เรามีความคิดอะไรใหม่ๆหรือเปล่าทำให้เรากลัว พุทธะถึงบอกว่าให้เราเนี่ยมีตนเป็นที่พึ่ง จงเอาตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง ให้เราเนี่ยพึ่งตนเอง